สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ขอนำเสนอเรื่องราวของนักร้องชื่อดังในยุค 90 อย่างคุณอริสมันต์ พงษ์เรืองรอง เจ้าของฉายานักร้องเสียงอมฮอนสำหรับประวัติของคุณอริสมันต์ พงษ์เรืองรองเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็นำมาใช้ในวงการมีชื่อเดิมว่านายศักดาพงษ์เรืองรองมีชื่อเล่นว่ากี้เกิดเมื่อวันที่ 8 มกราคม ปี 2507 ปัจจุบันอายุได้ 61 ปีเกิดที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเป็นลูกชายของคุณพ่อกิมเฮงซึ่งเป็นคนไทยเชื้อสายจีนแม่ชื่อน้ำพึ่งพงษ์เรืองรองในอดีตพ่อกับแม่ของคุณอริสมันนั้นก็เป็นพระเอกนางเอกลิเกคุณอริสมันนั้นก็มีพี่น้องทั้งหมด 5 คนเรียนจบชั้นมัธยมต้นจากโรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัยที่อำเภอบ้านโป่งเรียนจบมศ.5 ซึ่งก็เป็นรุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนมาเป็นม.6 จากโรงเรียนวัดบวรนิเวศจากนั้นก็ได้มาต่อที่ม.ศรีปทุมซึ่งในตอนนี้เองคุณอริสมันก็เริ่มต้นการเป็นนักร้องเริ่มจากการแต่งเพลงเองร้องตามผับตามบาร์นะครับพอแต่งเพลงเสร็จก็นำออกไปขายให้กับคุณพนมนพพรซึ่งคุณพนมนพพรก็ซื้อไว้หลายเพลงจากนั้นคุณพนมนพพรก็ให้เงินคุณอริสมันมาจำนวน 6,000 บาทซึ่งในสมัยก่อนนั้นก็ถือว่าเยอะมากๆพอได้เงินมาก็เอาไปเปิดร้านขายเสื้อผ้ากางเกงยีนแถวรามคำแหงและอนุสาวรีย์ชัยพอมีเวลาว่างก็นำเพลงที่แต่งไว้ไปเสนอค่ายต่างๆแต่ก็ไม่มีค่ายไหนสนใจจนมีโอกาสได้มาเจอกับคุณอิทธิพรางกูลตอนนั้นคุณอริสมันก็ได้เป็นหนึ่งในทีมแต่งเพลงของคุณอิทธิอยู่มาระยะหนึ่งคุณอริสมันก็ได้อัด demo แล้วก็นำไปเสนอค่ายต่างๆแต่ก็ไม่มีค่ายไหนสนใจจนคุณอริสมันก็เอามาให้คุณอิทธิฟังพอคุณอิทธิพรางกูลได้ฟังก็สนใจหลังจากนั้นคุณอิทธิก็ได้นำไปเสนอค่าย RS จากนั้นไม่นานคุณอริสมันก็ได้เข้ามาอยู่ในค่าย RS ผลงานเพลงชุดแรกก็ออกมาในปี 2532 ชื่อชุดความหมายของผู้ชายคนหนึ่งเพียงชุดแรกก็ส่งผลให้นักร้องหน้าใหม่ที่ไปเสนอ demo ที่ไหนก็ไม่มีใครเอาโด่งดังเป็นพลุแตกสำหรับเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอริสมันเป็นอย่างมากก็คือเพลงไม่เจียมและเพลงเธอลำเอียงหลังจากนั้นก็ได้ออกผลงานเพลงชุดที่ 2 ชุดที่ 3 ตามมาซึ่งผลงานชุดที่ 3 ชื่อชุดเวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยงที่ออกในปี 2534 เป็นชุดที่ขายดีที่สุดซึ่งสามารถทำยอดขายได้มากกว่า 2 ล้านตลับหลังจากนั้นคุณอริสมันก็ได้ออกผลงานเพลงออกมาอย่างต่อเนื่องเพลงแต่ละชุดที่ออกมาก็ส่งให้คุณอริสมันนั้นโด่งดังมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเพลงยอมยกธงทัดทานใจไม่ด้านพอเวทีนี้ไม่มีพี่เลี้ยงคนข้างหลังรักเธอหมดใจเป็นต้นซึ่งในทุกชุดคุณอิทธิพรางกูลก็เป็นโปรดิวเซอร์ให้ต่อมากลางปี 2536 คุณอริสมันก็มีผลงานการแสดงละครโทรทัศน์ของ RS Promotion เรื่องพิศวงพิศวาสซึ่งก็ฉายทางช่อง 9 อสมททุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงซึ่งคุณอริสมันนั้นก็เล่นเป็นตัวเอกของเรื่องด้วยหลังจากปี 2540 เป็นต้นมาชื่อเสียงและความนิยมของคุณอริสมันพงษ์เรืองรองก็เริ่มซาลงหลังจากนั้นเจ้าตัวก็ได้หันไปมีบทบาททางการเมืองมากขึ้นซึ่งคุณอริสมันพงษ์เรืองรองก็มีบทบาทเป็นอย่างมากในสมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็มีตำแหน่งทางการเมืองต่อมาก็มีการต่อต้านพันตำรวจโททักษิณซึ่งคุณอริสมันพงษ์เรืองรองก็ยังเป็นแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติในยุคที่มีการต่อต้านพันตำรวจโททักษิณซึ่งคุณอริสมันก็เป็นกลุ่มคนเสื้อแดงที่สนับสนุนพันตำรวจโททักษิณในช่วงที่มีการชุมนุมกันคุณอริสมันพงษ์เรืองรองก็มีบทบาทในการชุมนุมเป็นอย่างมากนะครับจนกระทั่งต่อมาคุณอริสมันต้องหนีออกนอกประเทศและก็ไปลี้ภัยอยู่ที่ประเทศกัมพูชานะครับสำหรับเรื่องราวต่อจากนี้ไปก็จะไม่ขอพูดถึงนะครับคุณอริสมันพงษ์เรืองรองสมรสกับคุณรพีพันธ์พงษ์เรืองรองมีลูกด้วยกันทั้งหมด3คนสำหรับชีวิตปัจจุบันของคุณอริสมันไม่มีข้อมูลใหม่ว่าอยู่ที่ไหนนะครับเพราะไม่ปรากฏตัวออกสื่อเลยก็จะมีเพียงในเพจและ TikTok ของคุณอริสมันเท่านั้นเองสำหรับความเป็นอยู่ก็น่าจะสุขสบายดีเพราะในเพจคุณอริสมันในปัจจุบันก็ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนไปเลยก็คือเสียงร้องเพลงและอุดมการณ์ทางการเมืองนะครับที่ปัจจุบันนี้คุณอริสมันพงษ์เรืองรองก็ยังคงสนับสนุนพรรคเพื่อไทยและนายกคนปัจจุบันอยู่ท่านผู้ชมสามารถติดตามคุณอริสมันพงษ์เรืองรองได้ที่เพจและ TikTok เพียงพิมพ์ชื่อคุณอริสมันพงษ์เรืองรองเท่านั้นก็จะเจอแล้วนะครับ